สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอปป้าโอริโอนะครับ วันนี้เรามาดูอะไรกัน มาดูคันนี้เลย คันนี้ของเรานะครับ Pajero นะครับ GT Premium มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ Pajero Premium คันนี้นะครับ เรานะครับ จะแนะนำให้ลูกค้ารู้จักเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ของเราเป็น 2004 นะครับ รับรองว่าเร็วแรง เพราะมีเทอร์โบมาให้ด้วย ที่สำคัญ 8 speed เลยทันทีนะครับ และตัวนี้นะครับของเรานะครับ 8 speed เนี่ยรับรองว่า ดีแน่นอนครับ รถของเรานะครับ แรงม้านะครับอยู่ที่ 181 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตรไปเลยครับ ที่สำคัญการตกแต่งของเราครับภายนอกนะครับ สิ่งที่เรามีมาให้นะครับ เรามีตัว ครอบตัว C นะครับ เรามีครอบเรื่องของไฟหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตมาให้รอบคันทันทีเลยครับ ตามที่ลูกค้าชอบแน่นอนครับผม ที่สำคัญตอนนี้หรูหรามากครับ หรูหราทันทีเลย เมื่อคุณลูกค้าอยากได้ เป็นโลโก้สีดำ พรีเมียมทันทีที่ถ้าลูกค้าอยากได้ รีบเข้ามาหาโอปป้าโอริโอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าด้านข้างเราตกแต่งหล่อแค่ไหน ดีแค่ไหน สวยแค่ไหน มาดูกันเลยครับ โอเค เรามาดูด้านนะครับว่าด้านข้างนี้มีอะไรบ้าง ถึงตัวนี้เลยครับ เรามีคิ้วล้อให้นะครับ ที่สำคัญด้านบนหลังคาเราแหลกสีดำเรามีหลังคามาให้ มีกันสาดมาให้นะครับ สำคัญเลยตรงนี้เพิ่มความสวยงาม เราจะมีเรื่องของเบ้าปีกนกมาให้ครับ ตัวคีเลตตรงนี้คุณลูกค้าสังเกตได้ว่าจะมีเบ้าปีกนกมาให้นะครับ โดยตัวเริ่มต้นถ้าหากไม่ได้แต่งอะไรเลย จะไม่มีเบ้าสีดำตรงนี้ปิดไปเลยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ มีกันรอยมาให้ครับ เราสามารถ ล้วงเข้าไป แม้กระทั่งใส่แหวนก็ไม่สามารถทำอะไรกับตัวนี้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเรามีมาให้ด้วยครับผม ที่สำคัญด้านล่างด้านข้างนี้นะครับ เราตกแต่งให้อย่างสวยงาม พร้อมให้ลูกค้าได้จับจองแน่นอนครับ ด้านหลังเรามีคิ้วล้อมาให้เช่นเดียวกันครับ ที่สำคัญตัวนี้ สวยๆเท่ๆไปเลยครับ เรามีแหลกให้ครับของตัวฝาถังไปเลยครับ เป็นสีดำสวยเท่เงางามแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ว่าด้านมีอะไรบ้าง แต่งหล่อแค่ไหนไหนๆก็หล่อด้านหน้าแล้ว ด้านข้างแล้ว ด้านหลังจะหล่อแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเรามีอะไรบ้าง ไหนๆก็แต่งด้านหน้าแล้วด้านข้างแล้ว ด้านหลังก็ควรจะแต่งให้หล่อเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าด้านหลังมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับ เรามีตัวครอบไฟ หลังให้เนี่ยหล่อมากเลยครับ รับรองว่าหล่อไม่ซ้ำใครครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องของไฟนะครับ เราจะมีไฟเบรกให้เป็นโลโก้ Pajero Sport ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วของเราจะไม่มีให้นะครับ แต่แต่งให้ลูกค้าสวยๆงามๆเท่ๆไปเลยครับผมที่สำคัญนะครับ สเกิร์ตข้างล่างเรามีให้แน่นอนรอบคันตามที่คุณลูกค้าชอบครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีๆ เราจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังและด้านหน้าให้นะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้การศึกษาเรื่องรถของเรามีให้แน่นอนครับ เรื่องของ Adaptive Cruise Control เราก็มีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรถของเรามีครบคันแน่นอน คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ารถของเรานี้จะไม่มีครบ ครบแน่นอนตามที่ลูกค้าชอบไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญโปรโมชั่นกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ เราดูรอบคัน เราดูภายในมาแล้ว เครื่องยนต์เราก็ดูมาแล้วนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆ ตามสไตล์ โอปป้าโอริโอ เลยนะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ 99,000 บาท หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับประกันภัยชั้น 1 ฟรี 3 ปี หรือแต่งรอบคัน เรามีมาให้รอบคันตามลูกค้าต้องการ เต็มๆ จัดเต็มไปเลยครับ เราแถมให้เลยนะครับ เรื่องของการการันตี 5 ปี หรือ 100,000 โล ฟรีๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นของเหลว อะไหล่ค่าแรงเราฟรีให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับเป็นไงบ้างครับ ถ้าไงนะครับ ถ้าคุณลูกค้าชอบใจในตัว Audio กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมติดต่อ Audio ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านี้นะครับถ้างั้นสวัสดีครับ